สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมนี่ครับ อันนี้มาฝากท้องกับป้าไทยบ้านนะ
ดาวไข่ก่อน ข้างในไก่ใช่ไหม
จ้ะ
เราก็ต้องทำก่อน
โอ้เครื่องใน
เอาเสือ จะเอาที่ว่าเสือ แค่พ่อเป่าพ่อเป่า
เอาเบาเป็นเชฟบ่เป็นเชฟบ่ เบาเป็นเชฟบ่
ว่า
โอ้ต้องเคาะกระทะก่อนนะ
อืม
ตะหลิวบินเลยได้หนึ่ง
อืม
อืม
มันเรียกอะไรบ่เสือ
เมื่อกี้ก็มีลูกค้ามานะลูกค้าก็
แล้วไก่กุ๊ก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 เลย
สั่งไป ชุดหนึ่งแล้วเนาะลูกค้า
เออ ใช่เรียกกุ๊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 ก
เพราะว่าได้จามอยู่เมื่อกี้ จามไปชุดใหญ่แล้ว
ยังไม่จามตอนนี้นะ
<laughs> สักหน่อย
จักหน่อยก็จะจาม
อ๋อนี่กะเพรานะ ไข่ดาว เครื่องใน หมูสับได้ป่ะ
ไปสิ
ใส่เนาะอืม
ไม่งั้นมันจะไม่นัว
อืม ไม่ได้กินมาสองอาทิตย์
หมูบด
สามอาทิตย์นะที่นี่เป็นสามเพราะว่าป้าที่บ้านกลับ
หมูบดหรือหมูสับ
หมูบด
บ้านนะ
ไปที่บ้านกลับบ้านไปอาทิตย์ หนึ่ง
ทำธุระ
กับเสือ ไปนี่ก่อน
ไปมุมโน้นดีกว่า
จ้า
เราจะดูการผัด ใส่พริกก่อนใช่ไหม
ค่ะ
Signature นะฮะ signature ของสมพรปาก
ถ้าแปลเป็นไทยคือ แม่ครัวเหรอ
อะไรนะ
ไม่รู้ว่าจะจะพูดอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นอาหารขึ้นชื่อของร้าน
อ๋อ
Signature โอ้หอมทะลุจอหอมทะลุจอ
อ๋อนี่จ้ะ
ยั่วยั่วไปเลยเอาเตรียมจามด้วยป่ะเนี่ย เตรียมไอ
เตรียมจาม
ชินแล้วใช่ไหมคนทำ
ฮะ กินละ จ่ายชอบหวานนิด
เอาสูตรเดิมอะ สูตรเดิมที่ป้าที่บ้านทำทุกครั้งอร่อยมาก
ๆอร่อย ไม่คิดแล้วไม่ใช่เหรอปุ๊ สี่จานร้อยแปดสิบนะ จานละสี่สิบ
ครับผม
กี่จานแม่ สี่จานเหรอ
อืม
จ้าจานละสี่สิบ
ร้อยหก โอ้โหหอมมากเลย
กะเพราก็เก็บเอาตรงนี้นะ
สดๆเลยนะ
อืม กินกะเพราแล้วทำให้
โอ้เชฟมือทองกระทะทอง
ถ้าใหม่ไม่เอานะ
ต้องเอานี้เหรอ
ครับนี้
ป้าที่บ้านถังเงินอยู่ไหน
ฮะ
ถังเงินถังทอง
อยู่นี่นะนะ
<coughs> โอ้ยไอแล้ว ไอแล้ว
ไปแล้วเหรอแม่ ไปแล้วเหรอแม่
เนี่ยบรรยากาศที่ร้านนะ
จ้าพอไหม
พอ โอ้จะเต็มตลอด
ผัดไม่ชิมเลยนะเนี่ย
<laughs> มันต้องนี้แล้วมืออาชีพแล้ว สุดยอดหอมมากเลย อืม พร้อมเสิร์ฟเอาวางไว้นี่ก็ได้ครับเดี๋ยวเอ็มถือไปขอบคุณมากครับ
ไม่ไม่ไม่
โอ้โห
นั่นน่ะโลนลงนะพ่อเป่า
ป้าไทยบ้านป้ากิวขอโทษด้วยเด้อขอรบกวนช่วยทำด้วย
จ้าไม่เป็นไรจ้า
เดี๋ยวจะไป
อ่าเดินทางกลับแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยวในคลิป
เดี๋ยวจะ
ทำไมจะกลับไปเที่ยวต่อ
แม่ออฟกับแม่เบ้นนะคะ
ไปเที่ยวต่อไปเที่ยวต่อ
จ้า
ไปเที่ยวก่อน
จะพาไป
อ้าวเอาเป็นล้านล้านวิวเด้อจ่าเอ็ม
เพราะว่าซื้อตั๋วขามาอย่างเดียว
พาพาพี่
ขอบคุณคร
เราคนั
น้อย
บ
บ้านเดียวกันเด้อ
<laughs>
เอาจน
แต่ก็คงจะถึงก่อน
นะ
พาพี่น้อยขึ้น
สองวัน
ภูเหล็กไฟ
เออเมียน้อยเมีย
รู้แล้ว
เออเมียน้อย
น้อย
แพงแล้ว
เมียเช่าไม่เจอแต่เมียน้อย
โอ้
กระเป๋ากระเป๋า
หาเมียเช่าไม่ได้เกียร์บุรี
no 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 no
อ้าวมินน้อย
no no เอา
เอา
ไปไปเดี๋ยวไปส่งพ่อเปาก่อนไป
เอา โอ้ยตายแล้ว
ไปไปขอบคุณนะคะ ค่ะโชคดีมีชัยดีค่ะแม่
นี่ฮะก็กลับ ไปเที่ยวนะไปเที่ยวต่ออีกสองวันนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไปไปกับแม่อันไป
รองเท้าก็ไม่ซื้อ
เอาไปน้ำมันนะ
แล้วรองเท้าแม่ไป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 ด้วยไปด้วย
โอ้ เขาก็เขาก็อยากให้ไปไปแล้วได้แม่คำสายจ้าสวัสดีจ้า
จ้าโชคดีนะคะ
ค่ะ
พอนิ่มก็เป็นไกด์นำเที่ยวนะฮะ
เดินทาง
ไปก่อนนะ
นี่ใครสนใจนะ
ข่าวเก้า
อยากมาเที่ยวมากราบไหว้องค์ปู่นะครับก็พอนิ่มก็พาเที่ยวได้นะ เป็นไกด์นะเป็นไกด์
อ๋อเสือเสียให้บ่ลูก อันนี้จะเอ็มผัดเองเหรอ
โอ้ผัดเองไง <laughs> ผัดได้ผัด
อันนี้ขายตัวเองเลย
หอมมากนะครับโอ้โห หอม
โฆษณาด้วย
คิดว่าจะเอ็มลงมือผัดเอง
ก็เชิญชวนนะครับ เอฟ ซี นักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาที่ลานปู่ต้องมาชิมให้ได้นะครับ ร้านสมพรปากฝีมือป้าท้ายบ้าน แซ่บ คือไม่ได้กินมาสองอาทิตย์แล้ว อาทิตย์นี้ต้องจัดนะครับ ทีแรกว่าจะจัดพรุ่งนี้อดใจไม่ไหว เอาวันนี้ก่อนเลย มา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 
มีน้อยอยากไปแล้ว
ทุกคนข้างหลังก็เอฟซีมาจากเจแปนนะฮะก็เดี๋ยวไปเที่ยวต่อนะไปเที่ยวต่อ
บายเดินทางปลอดภัย เอา ถุงเสื้อขึ้นยังอยู่ถุงนึงสะเบ๊
อ่าแซ่บๆนำกัน
แม่จ่ายถุงเสื้อเพื่อแต่ยังอยู่ถุงนึงนี่น่ะ ถุงเสื้อขึ้นเหลือถุงนึง
อืม เดี๋ยว
นะคะก็ไปเบิร์ดอ๋ออ๋อ อ๋อคิดว่าอ๋อทำไมมันเหลือถุงนึง มี มีน้อยเป็นไงลูก แดดมาแล้ว
ไปมาอีกแล้วไหนลิปลิปสติ๊กน่ะนี่เนี่ย
ให้มีน้อยให้มีน้อย
ไหนยางสติ๊กไว้ จะกินนมเจ้า
วันนี้ เอฟ ซี มาเต็มร้านแล้วนะจ่าเอ็ม เอฟ ซี มาเต็มร้านบอกว่าจะมากินอาหารตามสั่ง
สั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว
สั่งไปแล้วเหรอ
อืม
อ๋อ
อันนี้ก็สั่งได้ใช่ไหมคะ โอ้วันนี้เราจะมีหนุ่มญี่ปุ่นมาเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เหรอ
เอาวันนี้นะ
เมื่อกี้ก็มีแม่ญี่ปุ่นมาแล้วไปแล้วเมื่อกี้นี้
ใช่ เมื่อกี้นี่ก็คุณแม่ญี่ปุ่นใช่
แล้วก็จะมีหนุ่มมาอีกเหรอ
ก็เห็นบอกป้าที่บ้านบอกว่าจะมีหนุ่มญี่ปุ่น
อืมรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
อ๋อ ลุ้นลุ้นลุ้นหนุ่มญี่ปุ่นจะมา
เนี่ยเราก็รอลุ้นนะ
ใครเนาะ
เซอร์ไพรส์นะคะ
เพราะว่าสาวใหญ่ญี่ปุ่นกลับไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะหนุ่มหนุ่มน้อยนะทีนี้หนุ่มน้อยจะมา
อืมน้อย
อ่า
ตามหา
อ้าวเสือกินอะไรทำไม
หนังสติ๊ก
เสือ กินอะไรคะนั่นน่ะ
หนังสติ๊กหนูหนูเอาไว้ตรงไหนล่ะลูก
มันอร่อยถึงขนาดไม่ให้เหลือสักเม็ดเลยเหรอ
ทำเอง
โอ้ทำเอง ทำเองกินเองไม่ให้เหลือแม้แต่เม็ดเดียว
โอ้โหตามหาหนังสติ๊ก
อร่อยมาก เอาไหมล่ะข้าวผัดมาแบ่งไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
อืม
นี่อันนี้ก็ข้าวผัดนะคะไม่ได้ผัดเองกินเองนะคะเนาะ
แซ่บ
ผัดเองกินเองอร่อยมากเลยนะคะ
ถ้าจะบ้านไปรำกลับมาไม่เห็นเลย
มันอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ก็เลยอย่างกระติกบอก
เอออย่างกะติ
มีน้อยเดี๋ยวให้มันถือน่ะ
เออไม่น้อยถือ
เออก็มีน้อยล่ะมันเอามา
มันบอกว่ามาเลยมาเลยเดี๋ยวมันจะยิง
แล้วไปไว้ไหนหนูไปไว้ไหน
แถวนี้นะลูกมาดูแถวนี้ดิ อะไรนะไม่เป็นไรลูกกินขนมอยู่
เออทำทำหายแล้วมันก็ไม่เป็นไรแล้ว มันก็ไม่มีที่ยิงนะเด็ก
ถ้าของอีแม่อีแม่คำใสหายแล้วไม่เป็นไรมันวะ
อืมหนูมีขนมอยู่มันกินก็มีขนมอยู่